ครับสวัสดีครับวันนี้พี่หมอ doctorcar มีคำแนะนำมาอีกแล้วครับสำหรับรถยนต์นั้นบางท่านที่ใช้รถอยู่นะครับก็รักสวยรักงามรักรถมากๆเห็นรถตัวเองนั้น สกปรกนะครับไม่สะอาดก็ล้างตลอดนะครับในการล้างรถตลอดนั้นไม่ใช่ดีนะครับเป็นเรื่องของการเสี่ยงที่จะเป็นขนแมวถ้าไปเจอปั๊มหรือร้านที่ล้างรถไม่ได้มาตรฐานนะครับเขาฉีดน้ำน้อยก็มีโอกาสที่จะเป็นขนแมวได้นะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนนี้นอกจากว่าไปลุยขี้โคลนลูกรังนะครับพวกนี้ที่ต่างจังหวัดต้องล้างครับพวกลูกรังนั้นจะทำให้ตัวถังที่เป็นจุดที่อยู่ต่ำสุดอยู่คู่กับช่วงล่างนั้นจะมีการผุหรือสนิมขึ้นได้ถ้าท่านไม่พ่นบอดี้ชูทหรือว่าเป็นตัวกันสนิมนะครับการที่พ่นกันสนิมนั้นมีประโยชน์มากวันนี้มาพี่หมอจะคุยกันในเรื่องของคำถามที่มีการถามมาเยอะมากนะครับในเรื่องของการที่เครื่องยนต์นั้นล้างได้หรือล้างไม่ได้ครับนะครับล้างได้หรือล้างไม่ได้การที่ล้างนั้นทุกท่านอาจจะมองถึงเรื่องของการที่ใช้น้ำฉีด นะครับฉีดไปทำความสะอาดของเครื่องยนต์ผิดครับอันนี้อันตรายถึงกับเสียเงินในกระเป๋าหมดเลยนะครับรถเนี่ยประกอบด้วยสายไฟโดยเฉพาะตรงเครื่องยนต์นี้จะมีสายไฟที่สำคัญมากกว่าในรถนะครับต้องบอกว่าเสี่ยง 100% เลยครับถ้าเกิดว่ามีน้ำเข้าไปในระบบของตัวสายไฟ มีโอกาสที่จะเครื่องสั่นแล้วพวกกล่อง control ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกล่องเครื่องยนต์ Air Mat Air 4 คอยล์จุดระเบิดอาจจะเสียหรือพังได้นะครับรถที่วิ่งเกิน 100,000 กิโลไปแล้วอย่างคันนี้ครับมาดูตรงหัวฉีดนี่ครับ จะเป็นสายไฟเห็นไหมฮะเข้าไปเห็นไหมครับนี่แหละครับจุดที่สายไฟเข้าไป ปลั๊กต่างๆพวกนี้นะครับหรือว่าตัวสัญญาณจุดระเบิดพวกนี้สัญญาณปรับไฟอ่อนไฟแก่นะครับพวกนี้โดนละอองน้ำ ไม่ได้ครับจะเป็นรถยี่ห้อใดค่ายใดก็เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าเป็นรถที่วิ่งเกิน 100,000 กิโลแล้ว ห้ามใช้น้ำล้างครับ การที่ไม่ใช้น้ำล้างนั้นก็ต้องบอกว่า ไม่เป็นไรนะครับก็ไม่ต้องไป ยุ่งกับเขาเพราะว่าเราไม่ได้ไปประกวดกับใครแต่ถ้าใครที่เป็นเจ้าของรถรักสวยรักงาม ซื้อสเปรย์นะครับเป็นสเปรย์หรือน้ำยาล้างเครื่องพวกนี้พอครับนี่แหละฮะก็ฉีดฉีดเข้าไปครับนี่แหละฮะฉีดฉีดฉีดล้างทำความสะอาดครับพวกนี้ แล้วเตรียมผ้าไว้หนึ่งผืนนะครับแต่ที่สำคัญก็คือ ของเหลือใช้อีกเหมือนเดิมครับนะครับหลังจากฉีดเสร็จปุ๊บก็มาแปรง นะฮะมาแปรงมาถูตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ท่านก็ทำเองก็ได้ครับนะฮะถูๆแปรงๆพวกนี้เห็นไหมฮะออกมา ดำปิดปี แบบนี้เหมือนกันครับเห็นไหมฮะหรือว่าจะเป็นแปรงนะครับแปรงทาสีแบบนี้ก็ได้นะครับ ถูๆหน่อยนะครับให้คราบพวกคราบน้ำมันคราบอะไรต่างๆพวกนี้ นะฮะออก นี่แหละครับแล้วก็ตามด้วยผ้าแค่นี้พอครับเช็ดเลยครับ นะฮะเราเอาจุดที่ดำๆนะครับจุดที่ดำๆนี่นะฮะเห็นไหมพอฉีดเข้าไปปุ๊บ เช็ดมาปุ๊บเงาแวบเลยฮะ น้ำยาเป็นน้ำยาที่ไม่มีความชื้นหรือไม่มีน้ำเจือปนนะครับพวกนี้จะไม่มีการลงกาวถ้าเกิดว่าในช่วงข้างในนี้จะเป็นพวกคอยจุดระเบิดปลั๊กหัวเทียนนะครับถ้าเกิดว่าท่านเอาน้ำไปฉีดล้าง น้ำเข้าไปที่ปลั๊กหัวเทียนปลั๊กคอยนะครับก็ทำให้เครื่องยนต์นั้นสั่นเหมือนเจ้าเข้ากระพือส่วนที่คราบน้ำมันเกาะเยอะๆนั้นอย่าไปเช็ดออกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่างจะไม่รู้ซ่อมไม่ถูกว่าในเรื่องของน้ำมันรั่วนั้นรั่วจุดไหนนี่แหละครับแค่นี้แหละครับใช้สิ่งที่เหลือใช้นะครับแล้วก็เป็นน้ำยาล้างเครื่องนะครับ ห้ามใช้น้ำฉีดเป็นอันขาดไม่งั้น ท่านเสียตังค์เยอะแน่กับเรื่องเครื่องยนต์กระพือสั่นเหมือนเจ้าเข้าแล้วมีโอกาสที่จะไปเสียข้างถนนได้ครับ